ถ้านิ้วก้อยแตกละเอียดแต่ใช้การไม่ได้แบบนี้ก็ต้องมีระบุจากแพทย์ค่ะครูดาเคยเล่าเคสนี้ให้ฟังแล้วเนาะเคสลูกสาว เคสผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละเป็นฝ่ายถูกเหมือนกันนิ้วก้อยแตกละเอียดเลยกระดูกแตกหมดเลยใช้การไม่ได้แต่คุณแม่ด้วยความที่ลูกสาวเป็นลูกสาวหน้าตาก็ดีสะสวยการที่จะให้ลูกเขานิ้วด้วนอ่ะมันทำใจไม่ได้ ลูกสาวเขาสวยเลยทีเดียวก็เลยไปบอกคุณหมออันนั้นรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนนะก็เลยไปบอกคุณหมอคะช่วยแบบรักษานิ้วน้องให้ให้นิ้วน้องยังอยู่แบบนี้อย่าตัดของเขาได้ไหมคะเพราะว่าไม่อยากให้ลูกกลายเป็นคนนิ้วด้วนคือมันใช้การไม่ได้อะมันหลองแหลงมันมันกระดูกมันแตกละเอียดหมดแล้วอะคือมันเหมือนนิ้วมันก็ห้อยอยู่อย่างนี้แล้วมันใช้การไม่ได้แล้วอะ ก็คือให้คุณหมออะคงนิ้วไว้อย่างนี้แหละอย่าตัดของลูกเขาปรากฏว่ามันมามีปัญหาตอนเคลมประกัน มามีปัญหาตอนเรียกร้องกันประกันบอกว่านิ้ว คุณยังไม่ได้สูญเสียนิ้วอืมช่วงนี้เคสเคสนั้นก็ปังนะตอนนั้นน่ะนานแล้วเคสนี้คุณเคยเล่าแล้วนะคะแล้วเขาก็แย้งบริษัทประกันก็แย้งนะคะของคู่กรณีของทีมงานของเรานี่แหละ เขาก็บอกว่าเขาเขาไม่จ่ายส่วนนี้นะคะสองแสนเขาไม่จ่ายเพราะอะไรเพราะนิ้วคุณยังไม่ด้วนมันยังไม่ได้สูญเสียทีนี้ก็มาปรึกษากับทีมดรอาจารย์แดง บอกว่าทำยังไงดีคะเคสนี้ก็บอกว่าใน คู่มือตีความก็ระบุไว้ชัดเจนว่าในกรณีที่สูญเสียคำว่าสูญเสียความหมายของมันคือไม่สามารถกลับมาใช้งานได้อย่างถาวรแล้วมันใช้งานไม่ได้อะกระดูกมันแตกละเอียดเพราะฉะนั้นการที่จะยืนยันคำนี้ได้ในคู่มือตีความได้คือคุณต้องเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณหมอและคำยืนยันจากแพทย์ที่ระบุว่านิ้วก้อยนิ้วนี้ไม่สามารถใช้งานหรือรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้อันนั้นเรียกว่าเสียถาวรใช่ไหมคะ แตกถาวรใช่ไหมคะสูญเสียถาวรแล้วใช่ไหมคะมีตรงนี้แนบปั๊บยื่นให้กับบริษัทประกันอีกรอบหนึ่ง มันไม่หายไปทั้งนิ้วก็จริงแต่มันใช้การไม่ได้แล้ว ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์กระดูกก็แตกเชีย เพราะฉะนั้นพอเคสนี้แย้งไปแบบนี้เรียกร้องได้ค่ะเธอ เพราะฉะนั้นเห็นหรือยังคะการทำประกันกับมืออาชีพมันสำคัญไหม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มองว่าไม่เป็นไรหรอกซื้อประกันกับใครก็ได้ นะคะ คุณโชคดีถ้าคุณไม่เกิดเหตุร้ายแรงหรือไม่เกิดเหตุที่จะต้องแบบมีการเรียกร้องกันแบบนี้คุณโชคดี คุณอาจจะยังไม่เห็นความสำคัญ ของการซื้อประกันกับคนที่มีความรู้และเป็นมืออาชีพ แต่วันหนึ่งที่คุณเกิดปัญหาแบบนี้ที่คุณมาอยู่จุดครูดาเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าปัญหาของคนเยอะมากจริงๆแล้วเขาไม่รู้เขามืดแปดด้านเขาไม่รู้จะพึ่งใครเขาไม่รู้จะถามใครไม่รู้จะไปทางไหนโทรถามประกันประกันก็บอกว่าถามบริษัทเลยค่ะโทรถามเนี่ยก็ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้ไม่ทราบเลยจริงๆค่ะแล้วแต่ตรงนั้นค่ะ ผลมันตกอยู่กับใคร กับคนไม่รู้ไง